สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำวิธีการหยอดหูที่ถูกต้องกันนะคะ วิธีการหยอดยาที่หูอย่างถูกต้องนะคะ อย่างแรกเลยจะต้องนอนตะแคงนะคะ เอาหูด้านที่จะหยอดขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้ามีคนช่วยหยอดนะคะ ควรจะต้องดึงหูใบหูขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้รูหูเป็นเส้นตรง ยาจะได้เข้าไปง่ายค่ะ วิธีการหยอดเนี่ยหยอดประมาณ สามถึงห้า หยดนะคะ ให้มันเต็มรูหู แล้วก็ต้องนอนค้างไว้นะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โดยไม่ต้องเทออกค่ะ หลังจากที่หยอดยา ห้าถึงสิบ นาทีค้างไว้แล้วนะคะ แนะนำว่าอาจจะต้องใช้สำลีก้อนเล็กๆนะคะ อุดหน้าใบหูเอาไว้เวลาลุกขึ้น ยาจะได้ไม่ไหลออก การหยอดยาที่หูได้ถูกต้องถูกวิธีทำให้รูหูหายอักเสบเร็วค่ะ และการใช้ยาตัวนี้นะคะ หลังจากเปิดใช้แล้วเก็บไว้ได้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ ก็ควรจะต้องทิ้งไปค่ะ และไม่ควรเก็บยาในตู้เย็นนะคะ หากเก็บในตู้เย็นเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้หายเย็นก่อนที่จะนำมาหยอดหูนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เวียนหัวบ้านหมุนตามมาได้ด้วยค่ะ